งานชื่อพระสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์นะครับ ก็เป็นงานที่รวบรวมผลงานศิลปะจากศิลปินคนไทยนะครับ ที่จะเป็นผลงานศิลปะที่เทิดพระเกียรติพระองค์ท่านนะครับ แล้วก็หลาย ๆ อย่างเลยเราจะได้เห็นถึงภาพ ตั้งแต่
ภาพวาดประติมากรรม
ภาพวาดภาพเขียนประติมากรรมต่าง ๆ นะครับ รวมไปถึงสำคัญที่สุดเลยคือจะมีการแสดงที่เรียกว่า ทรี ดี Projector Mapping นะครับ ก็คือจะเป็นการฉายภาพนะครับ ทุกวันวันละ หก รอบนะครับ บริเวณด้านหน้าห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้านะครับ เอ็มควอเทีย แล้วก็ The Emporium ครับผม
ซึ่งวันนี้พวกเราก็ได้มีโอกาสมาร่วมร้องเพลงในหลวงของแผ่นดินด้วยครับผมก็เป็นเกียรติสำหรับพวกเราทุกๆคนมากๆแล้วก็นอกจากจะได้เดินชมนิทรรศการนะฮะได้ชมพระบรมพระบรมฉายาลักษณ์แล้วอย่างเงี้ยเราก็จะได้มาร่วมร้องกันเพลงแล้วก็นอกจากนั้นจะมีคนที่เดินผ่านไปแล้วก็มาร่วมร้องด้วยเป็นอะไรที่ความรู้สึกเหมือนยิ่งใหญ่มากๆใช่ไหมครับ
ครับ บรรยากาศไงบ้างพี่ต้าวันนี้
ก็ทุกคนคึกคักมากค่ะ แล้วก็ตอนที่ร้องเพลงในหลวงของแผ่นดินก็ทุกคนก็ ก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณยังหาที่สุดไม่ได้ค่ะ
อืมพี่พี
ก็จริงๆ ตอนที่ร้องเพลงในหลวงของแผ่นดินพี่เชื่อว่าเป็นทุกคนทั้งคนที่อยู่ร่วมร้องเพลงกับเรารวมไปถึงพวกเราทั้งสี่คนด้วยคือมันเต็มไปด้วยความรู้สึกกับเพลงนี้จริงๆ แล้วก็ตอนที่เราร้องเราก็รู้สึกไปกับทุกประโยคทุกคำโดยเฉพาะตอนแรกก่อนเลยที่เราได้ดูการฉาย ทรี ดี projector เอ่อ projector mapping นะคะซึ่งเล่าถึงถึง ถึงเรื่องราวถึงพระราชกรณียกิจหรือแล้วก็ทุกๆอย่างเกี่ยวกับพระองค์ท่านเลยก็ยิ่งทำให้เพลงในหลวงของแผ่นดินทุกคำมันมีความหมายกับพวกเรามากๆจริงๆแล้วก็จริงๆก็มีมีจะร้องไม่ไหวเหมือนกันพอสมควรแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าพระองค์ท่านสอนเอาไว้ว่าเราต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเพราะฉะนั้นในวันนี้เรามาทำหน้าที่เป็นต้นเสียงในการร้องเพลงนี้ก็เต็มที่แล้วก็แล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
ครับผม
ความภาคภูมิใจค่ะ ที่ตัวเองได้เป็นต้นเสียงในวันเนี้ย เพื่อนำความรู้สึกของคนที่มาร่วมงานวันนี้เป็นไงบ้างเอ่ย
ค่ะ
ก็ถือเป็นความภาคภูมิใจครับที่ได้เป็นตัวแทนนะครับได้ร้องเพลงที่มีคุณค่าเพลงนี้แล้วยิ่งมองลงไปแล้วเห็นคนเดินผ่านไปผ่านมาร่วมร้องไปด้วยเยอะมากๆนะครับก็ถือเป็นการร่วมแสดงพลังความรักความสามัคคีแล้วก็ทำให้พระองค์ท่านได้เห็นว่าพวกเราคิดถึงและก็พระองค์ท่านยังคงสถิตอยู่ในดวงใจเราตลอดกาลครับ
ครับนอกจากนั้นก็คิดว่ามันเป็นสถานที่ที่ดีด้วยเพราะว่านอกจากพวกเราชาวไทยแล้วก็จะมีชาวต่างชาติต่างๆแล้วก็ซึ่งเราได้เห็นว่าทุกคนได้หยุดได้มองได้มองอ่าโปรเจคเตอร์เหมือนกันแล้วก็ได้เห็นว่าท่านทรงทำอะไรให้กับคนไทยเยอะแยะมากมายมันก็ยิ่งทำให้เป็นความรู้สึกว่าเราภูมิใจในอ่าในในหลวงของเราครับผม
ตอนเมื่อกี้ที่ร้องเพลงเหมือนทั้งสี่คนก็มีแบบน้ำตาซึม
ใช่ค่ะ
ต้ากับพีก็คือร้องไห้ออก
โอ้
ครับ
อย่างที่พินบอกว่ามันมันเต็มไปด้วยความรู้สึกจริง ๆ แล้วก็โดยโดยเนื้อหาของเพลงในหลวงของแผ่นดินนะคะทำให้ทำให้เรายิ่งสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณจริง ๆ เพราะว่าอย่างเช่นประโยคว่าในหลวงของแผ่นดินหล่อรวมให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ แล้วขณะที่ร้องขณะที่พวกเราร้องอยู่ มองกลับไปมองมองออกไปเห็น พี่ๆเพื่อนๆชาวไทยทุกคนไม่ว่าจะเป็นคุณยายคุณน้าคุณแม่ รุ่นน้องคือพวกเราเหมือนรวมพลังกันจริง ๆ แล้วเราเราทำให้เห็นภาพจริง ๆ ว่าเพราะพระองค์ท่านทำให้พวกเรารวมกันเป็นปึกเป็นแผ่น
ครับ
ขนาดนี้แล้วก็ เอิ่มเหมือนกับมันเป็นการมันมันเป็นการสำนึกในพระพระมหากรุณาธิคุณจริง ๆ แล้วก็ อย่างที่เพลงบอกเลยค่ะพินเชื่อว่าพวกเราคงจะบอกว่าคงอยากจะบอกท่านว่ามีทุกอย่างที่ดีเพราะใครเราทุกคนจะไม่ลืมค่ะ
อยากให้ทุกคนรักกันค่ะ เพราะว่าความสุขของพระองค์ท่านก็คือประชาชนของพระองค์ท่าน ถ้าทุกคนรักกัน ทุกคนนำประเทศชาติไปสู่จุดที่ดีขึ้นรุ่งเรือง แล้วก็สานต่อพระราชดำรัสของพระองค์ หนูเชื่อว่าพระองค์ต้องทรงภูมิใจในตัวพวกเรามากค่ะ
ครับ อ่าการเรียกว่าจุดเมื่อกี้จุดเล็กๆที่อ่าพี่พีได้พูดขึ้นมานะครับว่าการที่เราทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดบางทีเราอาจจะคิดว่าเอ้ยเราเราจะทำอะไรยิ่งใหญ่แต่ว่าบางทีเราอาจจะไม่ต้องคิดถึงตรงนั้นก็ได้เราประชาชนทุกๆคนแค่คิดว่าเราจะทำหน้าที่ของเราให้ตัวเองให้ดีที่สุดเท่านั้นเราก็จะรวมพลังเป็นหนึ่งเดียวแล้วก็ทำเพื่อท่านได้แล้วนะครับผม